โอเคแจกไอ้นี่แล้วถุงม่วง 50เขาให้มา62ดอกแล้ว69 79 89อุ้ย99 99แล้ว อันเดียว ขออีกอันหนึ่ง100ดอก ขอบคุณ กี่ดอกเนี่ย ขอบคุณสำหรับกุหลาบ100ดอกนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ มะพร้าว1ลูกด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ100ดอก100ดอกเลยเหรอ100ดอก อุ้ยขอบคุณสำหรับนกกระดาษครับผม ส่งไม่หยุดจริงๆ ขอบคุณนะครับผม นกกระดาษจุ๊บจุ๊บ